ชีวิตของเราเนี่ยต้องการความคิดสร้างสรรค์นะครับ การใช้ชีวิตที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเลือกทางที่ดีขึ้นให้กับชีวิตเราในทางที่สร้างสรรค์ มากกว่าที่จะเลือกทางที่ทำไม่ดีครับนะเรามาดูกันครับข้อที่1ครับคุณต้องมีเป้าหมายให้กับสิ่งสิ่งนั้นนะครับในสิ่งที่คุณอยากจะทำเช่น คุณต้องมองเห็นว่านะครับคุณอยากจะทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาให้มันเป็นแบบไหนนะครับต้องสร้างภาพสุดท้ายให้จบก่อนนะครับสมัยที่ผมเนี่ยนะครับเป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินยุค 90 เนี่ยนะครับนะฮะก็นะผมก็ใช้วิธีนี้ฮะในการที่ผมเนี่ยจะเห็นภาพโชว์สุดท้ายเนี่ยนะครับของนะศิลปินเนี่ยว่าผมอยากจะได้ให้เขาเป็นแบบไหน แล้วผมก็ทำโชว์มาประกอบออกมานะครับคิดท่านะครับหานักเต้นนะครับที่นะครับทำให้ศิลปินเนี่ยดูดีดูเด่นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น เช่นเดียวกันครับการวางเป้าหมายเนี่ยนะครับให้กับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยนะครับมีแนวทางในการคิดนะครับกำหนดแนวทางในการคิด ถ้าคนเราไม่มีเป้าหมายนะครับเวลามีอะไรมากระทบเนี่ยมันก็จะกระทบไปตามอารมณ์ แล้วก็มันจะฟุ้งซ่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆชีวิตของคุณก็ควรจะมีเป้าหมายนะครับที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จเป็นคนที่เท่ๆนะฮะเชื่อว่าสมัยนี้ก็คงจะมีหลายๆคน แต่บางทีคนที่เกิดมาในรุ่นนะครับเดียวกับผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยถูกเรียนมาในแบบเขาเรียก passive process passive process ก็คือนั่งเรียนเฉยๆไม่ได้เกิดการคิดเกิดขึ้นนะครับตรงนี้นะครับจะทำให้เขา stuck แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาความคิดใหม่ๆได้นะครับดังนั้นนะครับคุณจำเป็นจะต้องวางเป้าหมายในแต่ละสิ่งว่าถ้าเกิดคุณอยากทำอะไร คุณวางเป้าหมายไปเลยว่าคุณอยากได้อะไรครับ2นะครับลงมือทำฮะลงมือทำเนี่ยนะจะทำให้คุณได้รู้และเข้าใจมันอย่างนะครับถ่องแท้นะครับไม่ว่าคุณจะเก่งยังไงก็ตามจะมีแผนดีๆยังไงก็ตามนะครับยุคนี้ต้องลงมือทำครับการลงมือทำมันจะทำให้คุณได้เห็นในแต่ละ step แล้วมันทำให้เราเห็นของจริง ต้องเรียกว่าเป็นการจูนนะครับสิ่งที่คุณคิดกับโลกความเป็นจริงให้เข้ากันมากขึ้น โดยการลงมือทำลงมือไปคุยนะครับฮะอย่างเงี้ยมันจะเกิดความจริงเกิดขึ้นนะครับข้อที่3ครับคุณต้องฝึกสมองฝั่งขวาบ่อยๆนะครับการฝึกสมองฝั่งขวาก็คือฝึกจินตนาการนะครับในสิ่งสิ่งนั้นนะครับถ้าเกิดคุณยิ่งนะครับฝึกบ่อยเนี่ยนะครับมันจะเห็นภาพการฝึกเนี่ยก็คืออยากให้คุณเนี่ยเห็นภาพสุดท้ายนะครับของสิ่งที่เราอยากได้นะครับมันจะเป็นยังไงอธิบายให้มันชัดเจนบอกกับตัวเราให้ชัดเจนครับเพราะว่าความชัดเจนคือพลัง ถ้าเกิดคุณไม่ชัดเจนนะครับนะฮะโอ้โหมันวิ่งเละเทะเลยฮะทีเนี้ยสมองคุณหรืออารมณ์ของคุณมาเนี่ยโดนอะไรกระทบเนี่ยไปง่ายหมดเลย ดังนั้นนะครับก็นะครับอย่างฝรั่งเนี่ยหลายๆคนเนี่ยได้นำเสนอการ imagination หรือการจินตนาการเนี่ยจะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ต้องฝึกสมองฝั่งขวาในขณะเดียวกันต้องรู้จัก control ด้วย เพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคซึมเศร้ามักเก่งสมองฝั่งขวาก็คือฝั่งอารมณ์ครับ ดังนั้นนะครับต้องควบคุมให้อยู่ด้วยนะโดยการฝึกสมาธินะครับนะแล้วก็ข้อที่ 4 สุดท้ายนะครับคุณต้องให้รางวัล เมื่อคุณทำมันสำเร็จครับรางวัลกับใครครับให้รางวัลกับตัวเอง reward ตัวเองนะครับอย่าทำตัวเป็นคนนะขี้เครียดนะครับนะฮะถ้าเกิดฉันไม่ได้อย่างนี้ฉันจะ ไม่ให้อะไรกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเคยทำแล้วฮะมันบีบนะครับมันไม่ค่อยได้อะไรแล้วมันพูดตรงๆเลยครับเหมือนเราเนี่ยกำลังฝึกสุนัขตัวหนึ่งหรือสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ให้รางวัลเขาบ่อยๆเขาก็จะไม่อยากทำครับเหมือนกันครับนะถ้าเรานะครับอยากให้นะครับสมองของเราจิตของเราเนี่ยทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ฝึกเขาแล้วก็เราให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกินของอร่อยชมเขานะครับโอ้โหคุณเก่งจังเลยนายสุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นครับนี่คือ4อย่างที่ผมอยากนำเสนอนะครับลองใช้ดูนะครับใช้ดีไม่ดีว่ากันนะครับยังไงถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์หมดเลยนะครับกดนะครับเซฟเอาไว้ว่าคุณอยากจะดูต่อแล้วก็เข้ามาทบทวนเทคนิคที่ผมเล่าให้ฟังครับ Kim The Power Boosterman